ถ้าคุณใช้น้ำปลาร้าคุณโบคุณจะใส่ผงชูรสน้อยมาก
เพราะว่าในขวดมันนัวอยู่แล้ว
เซจียอง
คืออยู่ห้องไม่ทำอะไรนะนั่งท่องชื่อดาราเกาหลี
ซอเยจีคาบขึ้นมาถูกนะ
เฮ้ย
ให้ตายโหงดิให้ตายโหงดิ
เฮ้ย
สวัสดีทุกท่าน ขอเชิญพัดกบพบกับถูกแล้ว วันนี้นะคะจะเป็นเมนูยำขนมจีนจีนจีนแต่วันนี้เป็นขนมจีนที่แบบโคตรน่ากินแล้วคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวโบเนี่ยจะมายำให้ดูนะคะ
วัตถุดิบต่างๆเนี่ยก็แค่ทำให้เขาสุกแค่นั้นเลยไม่มีอะไรเลยคือไม่ได้
บางคนงงว่าเอ๊ะโบอดหลับอดนอนมาจากไหนไม่ใช่นะคะ เพราะว่าโบล้างมัสคาร่าออกไม่หมดนะคะ มันก็เลยจะเป็นขอบตาดวมหน่อยนะคะเรียก และตอนนี้โอ้โห เดี๋ยวเราจะเอากุ้งออกมาก่อนนะคะ เพราะว่ากุ้งน่าจะสุกแล้วนะคะ ว้าว ทุกคนปลาหมึกโบมันเป็นอย่างเงี้ย โบจะเปลี่ยนแผนเอามันไปทอดนะทุกคนชุบแป้งทอดนะเพราะว่ามันไม่ไหว และนี่นะคะน้ำปลาร้าตาคุณโบนะคะ บอกเลยว่าใกล้หมดแล้วนะคะ หมดแล้วอาจจะไม่ทำเพิ่มนะคะ เพราะไม่มีที่ไว้ <laughs> นี่นะคะ เทลงไปนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจกินข้าวกินหวานดูสิคะ น้ำปลาร้าของเรานะคะ ไม่เค็มนำนะคะ ดู โอ้โห ดูสีจัดจ้านที่สุดแล้วนะคะ ในพระราม2นะคะ และนี่นะคะ ลืมใส่กุ้งสดเข้าไปต้องมาใส่อีกรอบนี่ ทุกคนคะวันนี้ทุกคนจะไม่ค่อยเห็นหน้าเรานะคะจะบอกว่าน้ำปลาร้าคุณโบนะคะหาซื้อได้แล้วนะคะที่เพจกินข้าวกินหวานนะคะ
สวัสดีครับ
นี่นะคะน้ำปลาร้าคุณโบนะคะหาซื้อได้ที่เพจกินข้าวกินหวานนะคะทักแอดมินไปเลยเยอะมากเลยนะคะทำอะไรก็อร่อยแล้วก็นัวนะคะเข้มข้นมีตัวปลาร้าอยู่ข้างในนะคะแล้วก็ไม่เค็มโดดนะคะอร่อยนะคะ
อยากกิน พรุ่งนี้ซื้อตั้งครึ่งขวด
ถ้าคุณใช้น้ำปลาร้าคุณโบคุณจะใส่ผงชูรสน้อยมาก
เพราะว่าในขวดมันนัวอยู่แล้วกินเลย
เนี่ยเพื่อนทาหน้าทาตานะ
ใช่
ผิวพรรณเปล่งปลั่ง
ดี
จบ
เอาเลย
อ้วน
เพื่อนมาแล้ว
อ้วนนั่นมันช้อนมาน่ะ
ปลาคาร์บอนมาอีกแล้วคาร์บอนจ๋า
ช้อนอ้วนอยู่นี่ ขนที่ไหน ขนมจีนไม่มี
โอ้โห
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
พี่น้อย
ไปเปิดขวดแล้วนั่นไงป้องบินเลยฮะ
เขาก็รู้ว่าฟันเขาไม่ดีเนาะ
ว่าฮะว่าฮะ
โอ้โห
บินเลยเพื่อนๆเนี่ย
กุ้งสดๆเนาะ
เฮ้ยอร่อยเว้ย โอ้แต่มันสูงไปหน่อยเพื่อน
วันนี้มันสูงมันพิเศษ
ๆมันสูงไปเนี่ย หาปลาทูดีกว่า
อร่อยมากเลยวันนี้
เฮ้ย เออ
โหยเผ็ดมากอะ ลุงน้อยใส่พริกอะ
กินอะไรไม่ลงวันนี้เพื่อนๆหวยกิน นึกแล้วมันต้องออก17ไม่ได้
ตอนซื้อไม่คิด
ไม่ซื้อ วันนี้หวยออกเพื่อนวันที่1
นี่คืออะไร ไปเจอข้างนอกอันนี้คืออะไร บอก เหมือนกบทอด
โอ้ฟัน
แม่อันนี้คือ
น้อยจะกลับไปกิน
บอกให้มาเอาปลาหมึกไปทอดเพราะว่ามันดำเว้ย
มันเลยเป็นอย่างนั้นอ่ะ
พอทอดเสร็จออกมาเป็นอย่างเงี้ย
บอกไหมนี่คืออะไร
กบ
บอกเลยนี่คืออะไร
กบนา
กินได้ไหมนะกรอบนั่นน่ะ
มา
คนตัดคะช่วยขึ้น before after ให้มันนะ
น้องแทบจะไม่ใช่ปลาหมึกแล้ว น้องแทบจะเป็นกบทอดแล้ว
ตาม
ดูยังไงก็ดูไม่ออกนะ
อะไรช้อนกินปลาร้าอีโบอีกแล้ว
ไอชีสมาแล้วต้องรีบกินแซลมอนเนี่ย
ได้ไหม
กลิ่นพริกมาก่อนเลย
วันนี้พริกแบบแซ่บมาก
ใส่พริกเยอะใช่ไหม
ใช่อีโบเป็นไงวันนี้ร้านอีโบเป็นไง
ปลาร้าคือผ่าน คือต้องมีทุกบ้านต้องมีบ้านละขวด
อยู่เกาหลี
เฮ้ยกินกับแซลมอนอย่างเงี้ยอร่อยป่ะถามจริงโบยำอร่อยป่ะ
ยืนหนึ่งในบางบอน
แล้วถ้าเกิดว่าในที่อื่นอะ
นั่ง กั้งนี่ถือว่ายืนสองนะ
นุ้ย พวกไลน์มาหาแล้ว
อันนี้เป็นกั้งกระดานทุกคน
ลุงน้อยถูกเท่าไหร่
วิธีกินกั้งกระดาน
คนละงมเลยว่าคุยกันเรื่องหวยไปคุยเรื่องกั้ง ปลาทูเข้ากันมากเลย
เฮียอย่าให้โดนหัวบนนะกินอย่างนั้นอะ
เฮียว่ากลับที่เดิมเลย
เฮียต้องอยู่ฝั่งนู้น
อุ้ยใครวะ
ถูกหวยไหม
โอ้ดีแท็กโทรมาเตือนมาทวงเพื่อนๆโอ้ย
แล้วเขาไม่รู้วิธีปิดเสียงเหรอ
เฮียรู้ป่าวว่าเฮียทำทุกอย่างพังหมดเฮียเอามือบังหน้าโบ
เพื่อนๆเมื่อวานลุงกินเอามากระแดะไปแล้ว
ส่งมาจากไหนเนี่ย
เออลุงน้อยกินโอมากระแดะไปแล้วเป็นไงลุงน้อย
อร่อยมากเลยไม่ได้กินนาน
นี่คนกั้ง
ชอบไหม
อ่ะกั้งกระดานใครจะกินจิ้มเลย
มันดำรู้ป่ะที่ดำเพราะอะไรป่ะเพราะไอ้ปลาหมึกโอมากระแดะเป็นไงบ้างลุงน้อย
โหโบน่าเปิดร้านยำเนาะ
อร่อยแต่เผ็ดไปหน่อยเอามากระแดะมันเผ็ดไปหน่อย
ดีครับมีของมาส่งให้ใคร
กั้งทุกคนเอ้ย
ชอบกินปลาทูอ่ะทำไมก็ต้องชื่อเอามากระแดะพวกนี้
กระเส
โอมากาเสะ
ไม่ใช่กระแดะ
ทำไมไม่ชื่อไทยๆอ่ะ
ถ้าชื่อไทยโอมากาเสะก็คือถ้าเป็นชื่อแบบไทยๆใช่ไหม
ผัดหน่อไม้ดอง
อะไรอย่างนี้หรือไม่ก็ก้อยดิบ
เอามากระแดะตอนนั้นไปกินกับเซยงจีอร่อยเลย
แต่แล้วนะ
เซจียอง
คืออยู่ห้องไม่ทำอะไรนะนั่งท่องชื่อดาราเกาหลี
นี่ไม่ได้ท่องนะโบซอเย
เขาเล่นอะไร
ซอเจ ซอเยจี
จอเยจี
ตอนนี้เลิกไปแล้วเพื่อนๆโทรไปก็ปิดสายก็ไม่รับสายลุง
คือตอนแรกคบกับลุงน้อยอยู่วะ ซอจีจีนะ
ซอเยจี
ซอเยจี ก็คุยกับเขานะหูเนี่ย
มันมีมือที่สามเพื่อนๆ
มาแย่งซอเยจีไป ก็เลยเลิกกับลุงน้อยลุงน้อยก็เลยไม่ได้คุยกับซอเยจี
เขาบอกเราแก่ไปหน่อย
เขาเลยไปแก่ไปหน่อยหน่อยไม่หน่อยนะ
คุยกับเขาไปเลย
ซอเยจีอายุเท่าไหร่
เขา24
24
อ่อนไปลุง4 ปี
พอเขาเจอคนใหม่แบบวัยรุ่นกว่าอย่างเงี้ย
ปี10 ปี
เจอวัยรุ่นอะไรเงี้ยก็ไปเลยทิ้งเราเลย
หล่อสวยมากเลยอ่ะโอ้โห
ซอเยจีจำชื่อนี้ให้ดี
ซอเยจี
เป็นแฟนลุงน้อยซึ่งทิ้งลุงน้อยไป
ใช่
จางกียงมาเพื่อนเมื่อก่อน
อะไรอีกนะ
จางกียงอ่ะ
จางกียงด้วย
เมื่อก่อนไม่ได้ชื่อจางกียงนะ
ยำ หมดแล้วเหรอวะ ชื่ออะไร
จางกียง
จางกียง
เมื่อก่อนชื่อจางกียง
แล้วทำไมเดี๋ยวนี้มาเป็นจางกียงอ่ะ
ลงเปลี่ยนให้
อ๋อลุงเป็นคนเปลี่ยนให้เขาจากยงเป็นยง
ยงไม่รวยไง
อ๋อถ้ายงคือแบบ
ยู่ยี่อะไรไม่รู้ไงต้องเป็นยงคือยิ่งยงกับพงกระพัน
ดังเลย
ดังเลยใช่ไหมจางกองจียง
แต่คนที่กินข้าวกล่องด้วยกันอะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับครอบครัว Anniversary
วันนี้อาจก็เป็นวันครบรอบที่เราแต่งงานกัน3 ปีแล้ว
พี่หนูพี่บอกว่าไปกินอะไรกันดี
ซึ่งจะบอกเลยว่าไม่มีอะไรให้เพราะจะอยู่กันทั้งชีวิตอยู่บ้าน
เช ดเชดเชดวันนี้เป็นวัน anniversary อยากบอกอะไรกับพี่บุ๊ก
อันนี้ จะบอกว่ารักนะก็อยู่กันมานานแล้วก็อยู่ต่อไปนะ
โอ้โหอะไรขนาดนั้นพี่นี่ลองปิดไฟสิคะโอ้โหโอ้โหเฮ้ยพี่ระวังนะลูกนะและนี่นะคะเดี๋ยวคุณธนินจะมอบดอกไม้ให้เฮียนะคะตอนที่เขาเดินเข้ามาบอกให้เขาใส่สูทมาด้วยใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ เชดเฮ้ยอะไรบอกว่ามันสวยมากเชดมันสวยมาก โอ้โห ครบรอบนะคะวันนี้ ว้าว นี่นะคะ การวางแผนกันเมื่อเช้านะคะ เป็นแบบนี้นะคะนี่
ขอบคุณโบขอบคุณบิวขอบคุณอนิน
นี่ทีมงานคุณภาพ แต่งนี่ดูถ่ายรูปมาสวยสวยขออวยพรนะคะ ให้คู่นี้นะคะ รักกันแล้วก็ไม่มีเรื่องมือที่สามนะคะ คู่นี้ขอให้ <laughs> บีบีเป่าแล้วลูกมา โอ้ยเก่งมากเลย ยู เย้
อยากมีคนดูแลบ้างวะ
คุยกับแม่ยกแล้ว
เพื่อนๆอยากมีคนดูแลบ้างอ่ะ
อ่ะสเปคไปเลยอยากได้สเปคประมาณไหน
คือสมมติว่าถ้ามีแบบเศรษฐินีต่างจังหวัดติดต่อมาบอกลุงน้อย
บาสไม่ฟังเลย
โบพร้อมที่จะ
มานี่ไงเธอจะมีเศรษฐินีจากต่างจังหวัดอะ
ไม่เอารวยเอาแบบเป็นรวยไม่รวยไม่ชอบ
ลุงน้อยเขาพูดเล่นเขาสมมุติ
เพราะว่าอะไร
อ๋อ
พี่เอาจริงจังเลยเนี่ย
เออ นึกว่าเอารวยรวยไม่เอานะ
โอ้โหพอเลือกได้โอ้โหพอสุดหล่อ
ชอบที่แบบจริง ชอบจริงใจป่ะ
เอามีสวนทุเรียนตั้ง50 ไร่ก็พอแล้ว
โอเคโอเคอ๋อถ้ารวยก็คือ1,000
ไม่ต้อง
ไร่ อันนี้คือขอแค่50 ไร่พอ
50 ไร่พอ
อันนี้คือเรียกได้ว่าเลือกมากเลยคนนี้คือเลือกแบบ
เอาสมมุติต่อดิ
อ๋อ
สมมุติไปดิ
สมมติว่ามีเศรษฐินีต่างจังหวัดอย่างเงี้
ฟัง
ยมีไร่แบบ50-60 ไร่เป็นเจ้าของร้านทอง
อ่า ใช่
ลุงน้อยมาอยู่กับหนู
โอ้โหทำใจนะ
ย้ายมาวันนี้เลย มาดูแลหนูหน่อย
ไล่โบไม่ด่าเลย
ฮะให้เลือกอะไรเอาอะไร
ให้ลุงน้อยเลือก
เกงก็ยังไม่ได้ซักจะไปไงทันวะ
นี่แหละคือคำตอบลุงน้อยครับ
แกเป็นคนแบบนี้
ซักเกงก่อนเดี๋ยว
เออ
อย่าให้มีอะไรดีกว่า
ถ้ามี
แกพร้อมที่จะเก็บกระเป๋าเพราะแกมีแค่กระเป๋าใบเดียวเข้าใจปะ
ใช่แป๊บเดียวก็ไปได้เลย
แป๊บเดียวไปได้เลยคือเร็วมากเพราะไปลุงน้อยมาอยู่กับหนูปึ๊บติด
มันยังไม่ได้ซักกางเกงพรุ่งนี้เช้าได้ไหมล่ะหรือเขาไม่เอาอีก
พรุ่งนี้เขาจะสายไป
เขาจะเอาเย็นนี้ไง
ใช่
บาสไม่ฟังเลย
เขานี่ใครวะ
สมมุติให้มันจบดิ
เนี่ยจบแล้วยังไงก็ลงมาไม่ได้สังเกตไง
ก็ไม่ต้องไป
เช้าได้ไหม
อ๋อตอนเช้าได้ไหมคอยซักให้เสร็จก่อนให้แห้งก่อน
เออไปแบบเรียบร้อยอ่ะ
รู้ป่ะโบรู้แล้วว่ามันเหมือนอะไรแมงมุม
นี่ไง Predator
แมงไอ้นั่นน่ะ
อะไรคือ Predator วะ
ไอ้ตัวด้วงเหรอ
มันเหมือนแมงมุมอะแมงมุมขนๆอะ
ตัวที่มันคลานออกจากรูอ่ะ ตัวอะไรวะตอนเราลุงบวชน่ะไปขอหวยอ่ะคาบขึ้นมาถูกนะ
เฮ้ย
ให้ตายโหงที่ให้ตายโหงที่
เฮ้ย ตายโอ่งอะไรอะไรกัน
ไม่พวกเราก็แค่แบบเฮ้ยจริงเหรออะไรอย่างเงี้ย
ตายโอ่งอะ
คือแกตายโหงดิ
เอานี่
ตัวอะไรตัวอะไร
บึ้ง
บึ้งหรือบุ้ง
เนี่ยบึ้งนะเขาเรียกบึ้ง
บึ้งอะไร
ตัวบึ้ง
ไม่ลุงน้อยไปเรียกไอ้โมไอ้โมไม่รู้จักเลยว่าไอ้โม
ตัวบึ้งเป็นยังไงลุงน้อย
ก็นี่เนี่ยคล้ายๆกันน่ะก็ใหญ่เป็นมุมๆหน่อยเพื่อนๆรู้จักคอมเมนต์กันด้วยนะมะตัวใหญ่ขนาดนี้เนี่ย
ต้องเมนด้วยนะ
รีบหาพวก รู้จักเนี่ยรีบ
บึ้งมันคาบออกมาเหรอ
ลุงอ่ะ เขียนเลขไว้0 ถึง 9คาบมา3 ตัวเลย
เฮ้ย
ปาจีนน่ะตอนนั้นบวชเป็นพระพันไว้เงี้ย
เล่นหวยได้เหรอวะพระ
ได้ไม่เป็นไรเขาไม่ว่าอะไร
ความแตก
เอาแย่
เขาเรียกว่าพระชั่วคราวไง
เอาแย่ลงไปอ่ะคาบขึ้นมา3 อันนี่เรื่องจริงนะ
แล้วถูกเท่าไหร่
ถูก 2,000
ถูกประมาณ 2-3 พัน
พอแกพูดให้ตายโหงนี่คิดว่าเป็นแสนเลยนะ
โดดพระเหลืองปิวเลยอ่ะ
มาทำความรู้จักบึ้งของลุงน้อยกันจ้า
บึ้งหรือทารันทูล่าจะเป็นแมงมุมที่มีขนาดใหญ่อยู่ในวงเทราฟาซิดีขนาดประมาณ 2.50 เซนติเมตรเคลื่อนตัวช้าตามลำตัวและขามีขนปกคลุมบึ้งเพศผู้มีอายุเพียง 5 ปีส่วนเพศเมียบางชนิดอาจมีอายุถึง 30 ปีทั่วโลกมีจำนวนกว่า 800 ชนิดในประเทศไทยมี 4 ชนิดอยู่ในสกุลฮาพลาเทลมาได้แก่บึ้งลายหรือบึ้งม้าลายบึ้งน้ำตาลบึ้งน้ำเงินและบึ้งดำ
เซียนหวยเนี่ยก็มีวิธีหาเลขแปลกๆเหมือนกันนะ
เนี่ยเพื่อนๆตรงนี้ตรง
ใครมีวิธีหาเลขแปลกที่สุดคอมเมนต์มาพ่อแม่ใครก็ได้ที่แบบเวลาจะถูกจะเวลาจะหาหวยเนี่ยหาเลขแปลกที่สุดเนี่ยลองคอมเมนต์มา
สำหรับเฮียนะเฮียพูดก่อนเลยว่าถามลูกเลยออกเลขอะไร
บีบีตัวขาวหมดตัวขาวไปหมดแล้ว
ต้องทาด้วยแป้งถูให้หมด
ถูทาถูทาถูทุกคนคะคนละขวดติดต่อได้ที่เพจกินข้าวกินหวานนะคะเมนูนี้นะคะแซ่บมากนะคะอย่าลืมไปทำกินกันนะคะขวดละ55
ทำไม
บาทโปรโมชั่นนะคะ3ขวด 150
อย่างที่บอกว่าขอครอบครัวละ1 ขวด
ทักไปเลยในเพจทักไปเดี๋ยวนี้
บอกเลยว่าเลิศมากๆเลยนะคะ อย่าลืมทักไปนะคะ
หลายคนบอกว่าเฮ้ยทักมาแล้วทำไมไม่ตอบ
เอาจริงๆอะตอนนี้แอดมินมีคนเดียวแล้วเราอะก็ส่งของทุกวันพุธแอดมินจะมาไล่ตอบให้ตามนั้นค่ะทุกคนก็ขอขอบคุณทุกคนมากนะคะที่อยู่ณถึงจุดนี้นะคะก็เราก็ไม่มีอะไรที่
ต้องอธิบายก่อน ร้องไห้เหรอ
เราไม่มีอะไรจะให้ทุก
กูไม่ได้หาหน้าลุงน้อยทำไมวะในใจลุงน้อยคืออยากให้มีตัวหนังสือขึ้นอ่ะ จริงๆมึงเล่น
หรือว่าผีเข้า หรือว่าเล่นของ
ลุงน้อยหันไปอย่างเงี้ย
นะ
โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ก็ครอบครัวตัวบีขออนุญาตลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบ
โอเค ปิดคลิปให้เลย
อ้าว
าย
ไปแบบนี้เอง
เนี่ยบาสบุ๊กและน้องบีบีขอเที่ยวไปคนเดียวเลย
ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ
ไปก่อนเพื่อนๆสวัสดีครับ
ครอบครัวตัวบีไปแล้วครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ